นี่ฮะก็สวัสดีครับคุณไม้นะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องลูกไม้ชาแนลหลานคนจีนนะครับโอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบบว่าถ่ายแบบว่าแชร์หน้าจอนะครับโอเคโอ้ผมก็คิดถึงทุกคนด้วยด้วยนะครับไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับเพราะว่าผมนะครับมีธุระที่ต้องทำนะครับโอเควันนี้นะครับผมก็จะมาฟังเสียงนี้ครับนี่เสียงพระ ครครับเสียงองค์ใดเพราะสพุทธนะครับโอเคครับเพราะว่ามันจะผ่อนคลายมากครับภายในหนึ่งนาทีครึ่งครับหรือว่าอะไรนะยีเฟินนะครับยีเฟินเป็นยีเฟินนะครับโอเคยีเฟินซานฉือนะครับยีเฟินซานฉือโอเคครับผมก็จะมาพร้อมมาเลยครับถ้าพร้อมมาแล้วเป็นเริ่องอะไรครับ โอเเตั้งแต่แรกนะครับทุกคนก็คงอาจจะรู้สึกผ่อนคลายกับคลิปนี้ไหมครับสสุุดทะสันดลตกมือด้วยผมว่าเราเป็นศาสนาพุทธนะครับ ค,คลายมากครับเพื่อนๆลองไปหา,าดูน,น,น,ค,ค,นรครับนเานคูกสลับครับน,นูนลปมากนมว่าพอใม่แกด่นะน่้ิลทะ โอเคก็คือว่าบทสวดนี้นะครับมันก็ที่โรงเรียนผมนะครับก็มีนะครับตอนวันไหว้ครูครับทุกคนก็คงรู้นะครับว่าที่โรงเรียนทุกรียนนะครับต้องมีวันไหว้ครูด้วยนะครับอันนี้เขาเขาเขาต้องพูดเหมือนกันครับเวลาตอนสวดมนต์นะครับต้องสวดทุกคนนะครับแล้วก็ต้องเอาพวงมาไปให้ที่ครูนะครับคุณครูที่สนิทกับเราครับ ก็คือว่าคุณครูก็จะรักเราทุกคนนะครับถ้าเกิดเราเอาพวงมาลัยไปให้คุณนูนครูครับโอเคมันผ่อนคลายมากเลยนะครับทุกคนลองไปหาคลิปนี้ฟังดูนะครับว่ามันผ่อนคลายมากครับจะทาให้เราอารมณ์ดีมากครับสําหรับคนที่เครียดนะครับคนที่เครียดใช่ไหมก็ไปหาฟังดูนะครับโอเคมันก็เป็นแค่นี้ครับสาหรับใครชอบกดไลค์แชร์สักครในช่องลูกไม้ชาแนลหลานคนจีนนะครับกับลูกไม้ชาแนลหลานคนจีนสํารองด้วยนะครับโอเคครับทุกคนคิดว่าผ่อนคลายบ้างไหมครับแต่ความรู้สึกของ แต่ละคนจะดูไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันนะครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับซีเซียนให้กูด่วยทุกคนด้วยนะครับใจเจียนสวัสดีครับ